สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไปพบกับ 20 ที่น่าไปในไต้หวัน สถานที่แรกครับ วัดหลงซาน วัดหลงซานมีชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดเหมิงเจี้ยหลงซาน สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงครับ ด้านในมีเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่ วัดนี้มีชื่อเสียงมากในเรื่องการขอพรเรื่องความรักครับ ร้านที่2ครับ
桂林米粉。
แปลเป็นไทยได้ว่าก๋วยเตี๋ยวกุ้ยหลิน หรือกุ้ยหลินบะหมี่ข้าว อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับวัดหลงซานครับ หน้าตาน่าทานแล้วก็ราคาก็ยังพอรับได้ด้วยครับ ร้านที่3ครับ ร้าน Sunflower กังฟู ร้านนี้บรรยากาศเหมือนเมืองไทยมากครับ แล้วก็มีกับข้าวจานเล็กๆ หลายอย่างให้เราเลือกทานได้เหมือนที่เมืองไทยเลยครับ ดูราคาจากเมนูแล้วก็ยังพอสู้ไหวอยู่นะครับ แต่ใดๆก็คือเลือกมาเฉพาะร้านที่ราคาสู้ไหวเท่านั้นนะครับ ร้านที่4ครับ สั้นเหลียว Dessert Shop ร้านนี้เป็นร้านบัวลอยเผือกสไตล์ไต้หวันครับ มีโมจิต่างๆด้วย คนรีวิวจำนวนมากน่าลองไปชิมสักครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศน่านั่งเหมือนซิงกิมอีบ้านเราราคาก็ย่อมเยาด้วยนะครับ สถานที่ที่5ครับ อุทยานแห่งชาติทาโรโกะ หรือเรียกง่ายๆว่าเขาหินอ่อนครับ บรรยากาศก็ดีมีสิ่งปลูกสร้างเหมือนเข้าไปอยู่ในหนังกำลังภายในเลยครับ สถานที่ที่6ครับ หอรำลึกเจียงไคเชก สร้างขึ้นเมื่อปี 1976 ครับ เพื่อเป็นการรำลึกและเทิดทูนอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเชกครับ สถานที่ที่7ครับ หางโจวเสี่ยวหลงเป่า มาไต้หวันทั้งทีจะไม่กินเสี่ยวหลงเป่าก็ไม่ได้นะครับ ร้านนี้ก็ดูมีชื่อเสียงมากดูจากรูปที่มีคนมาต่อคิวครับ ราคาก็เป็นที่ยอมรับได้เหมือนกันครับ ร้านที่8ครับ ร้านชิงเทียนฉูฝัง เป็นร้านข้าวแกงกะหรี่หน้าตาดีครับ อยู่แถวอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกนั่นแหละครับ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับหางโจวเสี่ยวหลงเป่าด้วย ราคาก็พอรับได้เหมือนกันครับ สถานที่ที่9ครับ จิ๋วเฟิน เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา อันนี้อยากไปสุดครับ บรรยากาศเหมือน feel จีนแท้ แล้วก็ยังเป็นฉากหลังของเรื่อง Spirit Away ด้วยครับ ใครเป็นแฟนก็มาตามรอยกันได้ สถานที่ที่10ครับ ย่านซีเหมินติง เป็นแหล่งช้อปปิ้งของผู้คนมากมายครับ บรรยากาศเหมือนฮาราจูกุ จนถูกขนานนามว่าฮาราจูกุ of ไทเปครับ สถานที่11ครับ ทะเลสาบสุริยันจันทรา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะไต้หวันครับ แถมยังสวยงามจนถูกขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งไต้หวันเลยครับ สถานที่ที่12ครับ วัดหวนบู่หรือวัดกวนอู วัดนี้ถูกออกแบบให้มีความคล้ายคลึงกับพระราชวังต้องห้ามกู้กงของเมืองปักกิ่ง สถาปัตยกรรมสวยงามและก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ สถานที่ที่ 13 ครับ Formosan Aboriginal Culture Village เป็นสวนสนุกแห่งหนึ่งครับ ไหนๆมาที่ทะเลสาบสุริยันจันทราแล้วถ้ามีเวลาเหลือก็แวะมาที่นี่ได้ครับ 14 อนุสรณ์สถานซุนยัตเซน ไปอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกแล้ว จะไม่มาอนุสรณ์สถานซุนยัตเซนก็ไม่ได้นะครับ เรามาเสพประวัติศาสตร์กันให้เต็มที่เลยครับ 15 ตลาดกลางคืนซื่อหลิน เป็นตลาดสตรีทฟู้ดขนาดใหญ่ของไต้หวัน ผู้คนมากมายของกินมากมีครับ 16 ไทเป 101 Shopping Center แหล่งรวมร้านอาหารและแบรนด์เนมชื่อดังมากมายครับ มาไทเปหรือไต้หวันแล้วถ้าไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ 17 ครับ น้ำตกซื่อเฝิน เป็นน้ำตกที่สวยงามห่างออกไปจากไทเปเพียง 45 นาทีครับ ถ้าใครไปแล้วพอมีเวลาแวะไปชมธรรมชาติกันได้นะครับ 18 ครับ วัดชิงเทียน เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ วัดนี้พิเศษกว่าใครคือจะไม่เผากระดาษไม่จุดธูปไม่มีพิธีกรรมใดๆครับ 19 ครับ พิพิธภัณฑ์น้ำพุร้อนเป่ยโถว ภายในมีการจัดแสดงความรู้เกี่ยวกับบ่อน้ำพุร้อนและห้องอาบน้ำ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองแช่บ่อน้ำพุร้อนที่ต่างประเทศกับเขาสักครั้งหนึ่งครับ สถานที่สุดท้ายครับ ร้านเหล้าผับบาร์ ไปไต้หวันไม่กินเหล้าเข้าผับเดี๋ยวเขาก็จะว่ามาไม่ถึง ซึ่งก็มีมากมายทุกสไตล์ทุกแนวให้เลือกกันเลยครับ มีความเป็นโซนนิ่งเหมือนบ้านเราข้าวสารสีลมอะไรอย่างนี้ครับ ใครมีที่ไหนแนะนำเพิ่มเติม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้ว หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ